นี่และสีดำก็ตัดกับสีส้มสวยมาก ตัวของตัวเรือนนาฬิกาก็จะถูกออกแบบให้เป็นลักษณะของนาฬิกาแบบสไตล์ sport active นะครับ นี่ปุ่ม สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพีชวอทวันนี้นะครับมาพบกับนาฬิการุ่นนี้เลยเจ้า GWA1100 คืออย่างนี้ครับมีทางบ้านถามผมเข้ามาว่ามีนาฬิกา G-SHOCK รุ่นไหนไหมที่กระจกนะครับเป็น sapphire กันรอย ผมก็ไปหามาเลยนะครับว่าเอ๊ะรุ่นไหนมั่ง แต่ปรากฏว่า รุ่นที่เป็น sapphire กันรอยนะครับจะเป็นรุ่นที่มีราคาค่อนข้างสูง แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับคราวนี้ผมก็เลยเปลี่ยนโจทย์ งั้นเราลองไปหานาฬิการุ่นเก่าๆที่ราคาไม่แพง คือราคามันลดลงมาเยอะๆนะครับแล้วก็กระจกเป็น sapphire ดีกว่า ปรากฏว่าผมก็ไปเจอเจ้ารุ่นนี้แหละเจ้า GWA 1100 นะครับรุ่นนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นรุ่นที่ออกมาตั้งแต่ประมาณปี 2015 ถึงปี 2016 แล้ว แล้วราคาเมื่อก่อนนี่นะครับอยากจะมาให้ฟังเลย คือราคาเมื่อก่อนเนี่ยเป็นราคาที่แพงมาก ราคาอยู่ที่ประมาณ 24,000 จนถึง 25,000 เลยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นนักบินเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เลยราคาก็เลยแพง แต่ในปัจจุบันนี้ครับปี 2021 นะครับ ตัวนี้ราคาลงมาเยอะมากๆเลย ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 11,900 บาทนะเอาที่ประมาณ 12,000 บาท จนถึง 13,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาจะอยู่ที่ประมาณนี้ 12,000 ถึง 13,000 นะครับ เอาละเพื่อนๆ เรามารู้จักชื่อเต็มๆ แล้วมาดูความสวยงามของนาฬิการุ่นนี้กันดีกว่านะครับ เอาละมาชมกัน มาดูที่ tag ครับ สำหรับนาฬิการุ่นนี้จะใช้ชื่อรหัส tag ว่าให้ดูที่ tag นะ นี่ tag มันยาวมากเลยรายละเอียดนะครับ รหัส tag จะเป็น นาฬิกา Casio G-SHOCK GRAVITYMASTER Series รหัสรุ่นคือ GW-A1100R-4ADR รหัสโมดูลเครื่องคือ 5311 เมื่อกี้ที่ให้ดู tag เนี่ยคือรุ่นนี้นะครับ มันเป็นรุ่นที่รายละเอียดเยอะ เพราะว่ามันสามารถที่จะทำอะไรได้หลายอย่างมากๆเลย เดี๋ยวผมจะสรุปให้ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่ คราวนี้มาดูที่นาฬิกากัน ต้องบอกเลยว่านาฬิการุ่นนี้เนี่ยเป็นนาฬิกาที่ไม่เหมือนกับนาฬิกา G-SHOCK ตัวอื่นนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าราคาเมื่อก่อนเนี่ยเป็นราคาที่ค่อนข้างสูง แล้วก็โครงสร้างภายในก็ไม่เหมือนกับนาฬิการุ่น G-SHOCK ทั่วไป คืออย่างนี้นาฬิการุ่นนี้นะครับต้องเล่าให้ฟังเลย เป็นโครงสร้างพิเศษ เป็นนาฬิกา G-SHOCK ที่ใช้โครงสร้างพิเศษนะครับ เรียกได้ว่าเป็นนาฬิกาแบบ Triple G Resist คือสามารถที่จะปกป้องต่อแรงต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นแรงกระแทกนะครับ แรงสั่นสะเทือน แรง G-Force หรือแรงเหวี่ยงนั่นเอง เพราะตัวเนี้ย มันถูกออกแบบมาให้นักบินใช้ ที่ญี่ปุ่นนาฬิการุ่นนี้จะใช้ชื่อซีรีส์ว่า Sky Cockpit นั่นเอง Cockpit ก็คือ ที่นั่งในส่วนของที่นั่งขับเครื่องบินนะครับ ก็คือ Cockpit นั่นเองนะครับ เอาละมาดูความสวยงามใกล้ๆครับ และรุ่นนี้เนี่ยสิ่งที่ผมชอบอีกสิ่งนะคือในส่วนของหน้าจอด้านในหน้าปัดด้านในตรงนี้ครับ ผมว่าหน้าปัดของเขาเนี่ยให้รายละเอียดค่อนข้างที่จะครบถ้วนสวยงามเห็นไหมฮะ นี่ และ การออกแบบของนาฬิการุ่นนี้จะเป็นการออกแบบที่เน้นความสมดุลระหว่างฟังก์ชันการปกป้องของนาฬิกาและในส่วนของ การที่ทำให้นาฬิกาตัวนี้นะครับสามารถดูเวลาได้อย่างชัดเจนง่ายดายแม้ว่าเรากำลังขับเครื่องบินอยู่นั่นเองนะครับ สังเกตหน้าจอด้านใน หน้าจอด้านหน้าปัดด้านในนี้นะครับ เข็มสั้นเข็มยาวจะมีขนาดใหญ่ Marker ก็เป็นสีขาวขนาดใหญ่ทำให้เราสามารถที่จะดูได้ง่ายมาก เพียงแค่เหลือบตามามองนะครับ ในส่วนของ เวลาก็สามารถดูเวลาได้ง่ายแล้ว และนอกจากนี้กระจกทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นกระจก sapphire กันรอยทั้งหมดเลย และก็มีการเคลือบสารกันสะท้อนไว้อีกด้วยนะครับทำให้เราดูง่ายมากขึ้นเลยนะครับ ตอนกลางแดดก็ดูได้ง่ายมาก และในเวลากลางคืนครับในส่วนของเข็มยาว เข็มสั้นแล้วก็ marker เนี่ยก็จะมีในส่วนของพรายน้ำอีกด้วย นี่ ผมว่าสวยเลยนะ แล้วก็ดูเวลาได้ชัดเจนจริงๆครับสำหรับนาฬิการุ่นนี้ คราวนี้กลับมาดูที่ในส่วนของตัวเรือนนาฬิกาใหม่ จุดที่ผมชอบนะ ผมชอบการใช้สีสันของนาฬิการุ่นนี้มากๆเลย ผมอยากจะแนะนำเป็นขีดสีก็คือสีส้มตัวนี้แหละ ผมว่านาฬิกา G-SHOCK ควรจะใส่เป็นแบบสีแบบสีเจ็บๆนะ มันเป็นเอกลักษณ์ของ G-SHOCK นะครับ นี่ และสีดำก็ตัดกับสีส้ม สวยมาก ตัวของตัวเรือนนาฬิกาก็จะถูกออกแบบให้เป็นลักษณะของนาฬิกาแบบสไตล์ sport active นะครับ นี่ปุ่มด้านข้างก็จะเป็นลายตาราง ทำให้เราสามารถกดปุ่มได้ง่ายนะครับ เรียกว่าเป็นนาฬิกาอีกรุ่นหนึ่งเลยที่แบบสวยงามมากๆนะครับรุ่นนี้ นี่ครับ ให้ดูด้านข้าง แต่สังเกตด้านข้างตรงนี้จะเป็นด้านข้างที่มีขนาดค่อนข้างที่จะความลึกของกรอบตรงนี้นะครับค่อนข้างที่จะหนาเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ความลึกของกรอบอยู่ที่ประมาณ 17.3 มิลเลยทีเดียวเรียกว่าโอ้โหขนาดใหญ่มากเลยนะครับ พูดถึงขนาดใหญ่ขอพูดถึงขนาดเลยแล้วกันนะครับ ขนาดนอกจากความลึกของกรอบแล้วเนี่ยขนาดของตัวเรือนเองก็มีขนาดใหญ่เช่นกัน ขนาดตัวเรือนนะครับจะอยู่ที่ 53.8 มิลเลยทีเดียว ก็คือคนที่มีข้อมือขนาดใหญ่เนี่ยสามารถใส่ได้สบายเลย แต่คนข้อมือกลางๆอย่างผมก็ใส่ได้นะ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ ใส่ให้ดูอีกทีหนึ่ง คราวนี้ดูที่สาย สายก็สวยเช่นกันครับ ให้ดูที่สายนะ นี่สายก็จะเป็นลายแบบนี้ครับ ด้านบนก็จะเป็นโลหะ คือสมชื่อเลยอะแบบวัสดุ การออกแบบต่างๆเนี่ยสมชื่อกับการที่เป็นนาฬิกาที่เคยมีราคาแบบ 2-3 หมื่นบาทอะผมคิดอย่างนั้นนะ นี่ด้านบนจะเขียนในส่วนของฟังก์ชันไว้ด้วย จะเป็นฟังก์ชันในส่วนของเนี่ยให้ดูฟังก์ชัน Multi Band 6 แล้วก็ในส่วนของ Solar Multi Band 6 เนี่ยคือนาฬิการุ่นนี้นะครับสามารถปรับเวลาได้เองตามสัญญาณวิทยุในแต่ละประเทศนะครับนี่ และด้านล่างคือระบบพลังงานแสงนาฬิการุ่นนี้สามารถชาร์จพลังงานแสงได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแสงอาทิตย์ หรือแสงไฟบ้านนั่นเองนะครับสามารถทำได้เลยนะครับ ต่อมาด้านล่าง Water 20 บาร์ตรงนี้ไม่ใช่ชื่อรุ่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการกันน้ำสามารถกันน้ำได้มากถึง 200 เมตร 1/20 Chronograph คือนาฬิการุ่นนี้สามารถจับเวลาได้ในความละเอียด 1 ต่อ 20 วินาที แล้วก็มีระบบ World Time ส่วน World Time ตัวนี้นะครับสามารถดูเวลาโลกได้มากถึง 29 โซนเวลานั่นเอง หรือ 29 เมืองทั่วโลก คราวนี้ดูที่สายครับ นี่สายตรงนี้ที่ผมชอบ ด้วยลวดลายต่างๆนี่นะครับ นอกจากการให้ผิวสัมผัสที่ดีแล้วนะ มันยังทำให้ไม่ลื่นหลุดอีกด้วยนะครับ แล้วก็ได้ความสวยงามอีกด้วยเห็นไหมตอนนี้สะท้อนแสงเรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ ด้านหลัง นี่เป็นสินค้าจากบริษัท CMG ฝาหลังเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นฝาหลังที่สวยงามมาก ผมชอบเลยแหละนะครับ นี่ให้ดูรายละเอียดฝาหลังนิดนึงเมื่อกี้เห็นแวบๆในส่วนของตรงนี้ Japan Move เห็นไหมฮะ Japan Move คือนาฬิการุ่นนี้เป็นนาฬิกาใช้เครื่องจากประเทศญี่ปุ่นครับ และตรงนี้ครับสำคัญมาก Case in Thai นะครับ อะไรเนี่ยจากประเทศไทย คืออะไรที่เป็นอะไรจากประเทศไทยนี่ต้องบอกเลยเป็นงานที่ปราณีต แล้วก็ทั่วโลกยอมรับว่าเป็นแบบเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยคืองานปราณีตมากๆ ดีมากๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีแบบตำหนิไม่ค่อยมีอะไรนะครับ นี่ Case in Thailand เจ๋งมาก คราวนี้มาดูด้านหน้าใหม่ เมื่อกี้พูดไปแล้วนะ ขนาดน้ำหนักอะไรก็บอกมาแล้วเอาน้ำหนักลืมบอกน้ำหนัก น้ำหนักนะครับนาฬิกาตัวนี้จะมีน้ำหนักอยู่ที่เพียงแค่ 93 กรัมเท่านั้นเอง นาฬิกาขนาดใหญ่ตัวเรือนหนาๆแบบนี้นะ แต่น้ำหนักเนี่ยถือว่าค่อนข้างเบาเลยทีเดียวนะครับ คือ 93 กรัม คราวนี้มาดูในส่วนของฟังก์ชันบ้างว่านาฬิการุ่นนี้มีฟังก์ชันอะไรเด็ดๆบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็สามารถที่จะจับเวลาได้ในความละเอียด1ต่อ20 วินาที สามารถจับเวลาถอยหลังได้ สามารถตั้งปลุกได้นะครับนี่ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบเข็มนะก็สามารถตั้งปลุกได้นะครับ มีระบบประหยัดพลังงาน และสามารถที่จะกันน้ำได้มากถึง200 เมตรเลยทีเดียว แต่ข้อเสียข้อหนึ่งที่ผมรู้สึกนะสำหรับนาฬิกาที่เป็นเข็มแบบนี้นะคือ การปรับเวลาหรือการใช้งานฟังก์ชันต่างๆเนี่ยอาจจะต้องศึกษาคู่มือก่อนการใช้งาน เพราะมันจะดูยากครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นแบบที่มีแบบพวกหน้าปัดดิจิตอลนะก็สามารถดูในส่วนของหน้าปัดดิจิตอลได้เลยแต่รุ่นนี้ไม่มีหน้าปัดดิจิตอลนะครับจะต้องศึกษาการใช้งานจากคู่มืออันนี้สำคัญมากนะครับนี่สำคัญมากถ้าเราไม่ศึกษานะครับการใช้งานฟังก์ชันเนี่ยเรียกได้ว่า มันจะไม่คุ้มค่านะครับดังนั้นอย่างที่บอกครับว่าให้ศึกษาคู่มือก่อนการใช้งานก่อนนะครับสำหรับรุ่นนี้นี่คือข้อเสียของเขาเอาล่ะเพื่อนๆ คราวนี้สุดท้ายนะครับผมก็จะขอใส่นาฬิกาเรือนนี้ให้กับเพื่อนๆได้ชมว่าเวลาที่มันใส่อยู่บนข้อมือแล้ว มันจะได้อารมณ์ความรู้สึกแบบไหนนะครับนี่พอใส่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับขนาดข้อมือของผมนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 17 เซนแต่ใส่แล้วก็จะได้อารมณ์แบบนี้เหมือนกัน ผมถือว่านาฬิการุ่นนี้สวยนะ ผมอยากจะแนะนำแล้วราคานี้บอกครับว่าราคามันลดลงมาเยอะมากจากปี 2015 จาก 24,000นะครับเหลืออยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทจนถึง 13,000 บาทเท่านั้นเอง รุ่นนี้นะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อยากจะแนะนำเลยทีเดียวนะครับโอเค วันนี้ขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และเจอกันที่ถัดไปครับ วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ